สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับตินตั้นสองพี่น้องนะคะ แม่ติ๋มจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมกับไทย พี บี เอส Kids นะคะ มาปลูกป่าชายเลน ไปดูลิงแสมให้อาหารลิงแสมกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่อตินสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
อยู่กันที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่กันที่
อ่า เราอยู่กันที่ เราอยู่กันที่ ศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคน เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกันนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ ไปครับพี่อาติน ไตตันมาสวัสดีก่อนแล้วครับ กำลังเดินไปลงทะเบียนนะคะ อ้าว ลงทะเบียนกันแล้ว
ลงทะเบียนแล้วใช่ไหม
ลงทะเบียนกันแล้ว ลงทะเบียนแล้วค่ะ
เราลงแล้วลงหัวไปแล้ว
ไป ไปนั่ง ไปนั่งกันตรงนู้น
อืมไปเดินดูนี่กันเลยมาดูนี่กันก่อน
หืม โอ้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ พื้นที่ที่เราจะไปนั่งเรือ
เอาไหม
อ่า
เรือไม้ซิ
มีเรือด้วย
อ๋อนี่ไงต้นไม้ที่เราจะไปปลูกแน่เลย
ใช่
เราจะไปตอนไหน
ต้องรอทุกคนมาพร้อมก่อนครับ
เดี๋ยวแม่ติ๋มจะเก็บภาพบรรยากาศมาชมมาให้ดูกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องเป็นคลิปตัดต่อก่อนแล้วค่อยเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ
นี้
อ๋อไปถ่ายรูปไหมนั่งนี่ก่อนนั่งนี่เราให้ป้าถ่ายรูป